อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกลูกหลานหลานทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งและฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟัง และก่อนที่เราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนสารภาพความผิดบาป กับพระองค์ ที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ในวันนี้ที่ผ่านมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 24 เมษายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงพักสงบอยู่ในเราขณะที่เราเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับวันนี้จงให้พระสิริของเราส่องสว่างอยู่เหนือเจ้าในขณะที่เจ้ารอคอยเราด้วยความไว้วางใจจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า ลูกเอ๋ยเจ้าต้องเป็นทั้งผู้รับและผู้ทำ เพื่อที่เจ้าจะ ไว้วางใจ เราได้จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราเมื่อเจ้าพักสงบอยู่ในเราแล้วเราจะสร้างความหวังไว้วางใจขึ้นระหว่างเรากับเจ้าลูกเอ๋ยเมื่อเจ้าตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตด้วยการยืนยันที่จะวางใจในเราเจ้าก็ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ด้วย เรา อยู่กับเจ้าเสมอดังนั้นเจ้าจึงไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดเลยความกลัวของเจ้ามักแสดงออกผ่านทางการวางแผนที่มากเกินไปเจ้าเคยชินกับการวางแผนและบัดนี้ เจ้าเพิ่งจะรู้ว่ามันครอบงำเจ้าและคอยกีดขวางไม่ให้เจ้าใกล้ชิดกับเราลูกเอ๋ยจงสำนึกในท่าทีของเจ้าในเรื่องนี้และต่อต้านมันจงหันกลับมาหาเราผู้รอคอยเจ้าอยู่เสมอ แล้วเราจะยอมรับเจ้ากลับมาโดยไม่มีการลงโทษใดๆอาเมน สดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราจะเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติเราจะเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก โรมบทที่ 8 ข้อ 1 เหตุฉะนั้นบัดนี้การปรับโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ตามฝ่ายพระวิญญาณ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าลูกเอ๋ยจงสำนึกในท่าทีของเจ้าในเรื่องนี้และต่อต้านมันจงหันกลับมาหาเราผู้รอคอยเจ้าอยู่เสมอแล้วเราจะยอมรับเจ้ากลับมาโดยไม่มีการลงโทษใดๆลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักเราและยินดีที่จะรอคอยให้เราเข้ามาอยู่กับพระองค์พระองค์รอเราอยู่ตลอดเวลาพระองค์จะยกโทษความผิดบาปต่างๆที่พวกเราได้ทำให้หมดสิ้นไปลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาที่ทรงมีความเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาอธิษฐาน ต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองครอบครัวพี่น้องลูกหลานของเราทุกคน และ พี่น้อง ทั่วโลกที่กำลังได้รับภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ขอพระองค์ทรงเมตตา ส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองทุกประเทศประชาชนทุกคนให้หลุดพ้นจากภัยพิบัตินี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ ลูกขอฝากโดยเฉพาะประเทศไทยไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกทุกๆคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ที่จะเปิดตาใจเขาให้เขาเห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อพวกเราทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะยอมรับไฟและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสถิตอยู่กับเขาเพื่อเขาจะได้รอดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ สงสารประเทศอิสราเอลที่เป็น บรรพบุรุษของพระองค์ขอให้ ประเทศนี้จงหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆทั้งด้านสงครามและปัญหาต่างๆจงหมดไปด้วยเถิดและขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะ ปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะไม่ได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงขอได้โปรดเมตตาให้รัฐบาลสหรัฐได้เมตตาสงสาร ที่จะช่วยให้ทุกคนได้ พ้นจาก การทำปัญหาต่างๆที่เขาอาจจะทำผิดพลาดขอได้โปรดเมตตาสงสารด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกพระคุณของพระองค์ยิ่งใหญ่ไพศาลลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้หรือเปรียบเทียบหรือทดแทนในพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายและลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าทุกคนจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ